โค้ชด่วนเผยล่าสุดวอลเลย์บอลสาวไทย เจอปัญหาแล้ว โค้ชด่วนเผยแล้ว นักตบสาวไทยถึงบราซิลเจอปัญหา เรียกได้ว่าส่งกำลังใจกันทั้งประเทศเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อ 7 มิถุนายน นักตบสาวไทยเดินทางจากตุรกี ถึงกรุงบราซิเลียประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังใช้เวลาเดินทางกว่า 25 ชั่วโมง โดยโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนักตบสาวไทย เผยว่านักกีฬายังมีอาการล้าและง่วงนอนกันบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ร่างกายกำลังปรับตัว เนื่องจากเดินทาง เนื่องจากบราซิลและตุรกีต่างกันถึง 6 ชั่วโมง ปัญหาของทีมไทยในเวลานี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องการปรับเวลา หรือแจ็คเรตเพราะเวลาที่บราซิลช้ากว่าตุรกี 6 ชั่วโมง และช้ากว่าไทย 10 ชั่วโมง จึงไม่อยากให้นักกีฬานอนกลางวันในช่วงนี้ แม้ว่าจะง่วงมากก็ตาม แต่ก็ต้องฝึกไม่เช่นนั้น เพราะเวลากลางคืนจะไม่หลับและจะปรับตัวยากมากสำหรับสนามแรก นักตบสาวไทยทำผลงานชนะ 2 นัด แพ้ 2 นัด มี 7 คะแนน รั้งอันดับที่ 8 ของตาราง ส่วนโปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์ที่ 2 มีดังนี้ วันที่ 15 มิถุนายน คืนวันที่ 14 มิถุนายน เวลา 3:30 น.เยอรมนีพบไทย วันที่ 16 มิถุนายน คืนวันที่ 15 มิถุนายน เวลาเที่ยงคืน พบกับสหรัฐอเมริกา วันที่ 17 มิถุนายน คืนวันที่ 16 มิถุนายน เวลา 7 นาฬิกา เซอร์เบียพบไทย และวันที่ 19 มิถุนายน คืนวันที่ 18 มิถุนายน เวลาเที่ยงคืนตรง ไทยพบกับโครเอเชีย ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD